สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำนาโซ่กันนะครับ โอเค เราก็จะมาตัดขนมกันนะครับ ต่อไป
ใส่อะไรก่อน
เราจะใส่ ปูอัด ใส่แบบจัมโบ้
ใส่ไปหมดเลย ใส่เข้าไป หมดยัง โอเค หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วต่อไป
อันนี้ก็คือคุณแม่นะคะ
ครับ
นี่
นี่ครับ
พรีเซนเตอร์
นี่คืออะไรครับ
นี่คือไข่กุ้ง เราจะมากิน นี่คือพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ค่ะ
ใส่หมดเลยนะ
หมดเลย โอ้ย
จับไว้
เทเลย
ต้องทำแบบนี้ก่อน น่าอร่อยมาก
ไข่กุ้งน่ากิน
น่ากินนะ เสียดายเสียดายเสียดาย เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวเยอะอยู่
แป๊บนึง
ใส่ซอส
ครีมสลัดเอ้ยสลัดครีม
อันนี้คือ สลัดครีมนะคะ ดี โอ้ยมีเอาดีกว่า
อ๋อ ลืมเปิด ใส่ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดฝาก่อน
เอ้า
นี่เลยโดน ไปเลยยาวๆใส่เยอะเลยเหรอพอแล้วมั้ง
พอแล้ว
โอ้โหฝาเลยเลอะอีก ทิชชู่มา ทิชชู่มา เป็นไง
ได้อยู่
เขย่า หรือว่าคน
เขย่าเดี๋ยวมันหกนะ
คน
เดี๋ยวแม่เขย่า เดี๋ยวแม่คน
กินกันยังไงยังไม่รู้เลย
คนไป
ทั่วแล้วมั้ง
เอาไปทั่วแล้ว ซอสมันน้อยไปอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวบ้า
ไหนลองชิมดูซิ นี่เดี๋ยวลองเอา อันนี้ใส่
โอ้อร่อยแล้วอ่ะ โคตรแซ่บ
ยาวมาก อ่ะ
โอ้โคตรอร่อย แซ่บ ใส่เครื่องนิดนึง
มันกรอบๆอ่ะ ยาวไปไหมเนี่ย